เรื่องเล่าหนังพร้อมน้อยตะลุงสากลนะครับ ผมบ้านผมอยู่พัทลุงแล้วมีโอกาสได้ฟังคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังเกี่ยวเรื่องของหนังพร้อมน้อยนะครับ สมัยเด็กๆแกชอบอ่าเล่นหนังตะลุงแล้วเอาใบไม้เนี่ยใบใบยางใบยางนามาทำรูปหนังตะลุงประมาณเนี้ยแล้วแกก็จะอ่าทำเป็นรูปหนังเล่นหนัง แล้วเขาก็จะใจให้แกไปเอาวัวไปกินน้ำตอนเที่ยง วลีของหนังหนังพร้อมน้อยตะลุงสากลก็จะบอกว่าเดี๋ยวให้ยักษ์ตายก่อน ถึงจะอ่าเอาวัวไปกินน้ำตอนเที่ยงนี่ครับนี่แกก็จะทำรูปประมาณนี้นี่คือรูปของหนังตะลุงตามคำเล่าของคนสมัยก่อนนะครับ รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นคนเก่าก่อนเล่าให้ฟังแบบนี้ ก่อนที่จะเป็นก็เรียกว่าศิลปินแห่งชาติพร้อมน้อยตะลุงสากลนะครับนี่คือที่มาของหนังพร้อมน้อยนี่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังนะเขาก็จะเอารูปหนังแบบนี้มาตัดใบไม้มาตัดเป็นรูปหนังแล้วก็จะเล่น นั่งเล่นไปแล้วก็เฝ้าวัวให้กินหญ้าไปนะครับพอตอนเที่ยงก็บอกให้เอาวัวกินน้ำเนี่ยหนังพร้อมน้อยก็จะบอกว่าให้ยักษ์ให้ตายก่อน นี่นี่คือตำนานของหนังพร้อมน้อยตะลุงสากลนี่ครับใบไม้มาทำเป็นรูปหนัง นี่แบบนี้